สวัสดีครับวันนี้กลุ่มของพวกเรานะครับ KC ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ กลุ่มของพวกเรานะครับได้ไปสัมภาษณ์นะครับ คณะวิทยาศาสตร์ครับสาขาภูมิสารสนเทศศาสตร์นะครับ โดยกลุ่มของพวกเราเนี่ยได้ไปสัมภาษณ์ชุมชนของโรงอาหาร CE นะครับ โดยเราได้เลือกกลุ่มนิสิตตัวอย่างนะครับมา สิบ คนนะครับ โดยสัมภาษณ์ตัวต่อตัวนะครับ โดยมีปัญหาดังนี้นะครับ
โดยปัญหาแรกนะครับจะเป็นเรื่องการสถานที่เรื่องการบริการ เรื่องการชำระเงินครับ แล้วก็ภาวะที่ต่อคิวกันนานเกินไปครับ โดยปัญหาที่เราเลือกมาจะเป็นการต่อคิวครับ ซึ่งการต่อคิวนานๆเนี่ยจะทำให้รู้สึกอึดอัดรู้สึกหงุดหงิดและเกิดภาวะ sensory overload ครับ
เมื่อเราพบปัญหาแล้วเราก็มีทางแก้ไขก็คือ เพิ่มช่องทางเสริม มีที่สแกนคิว และเพิ่มพัดลมเพื่อให้อากาศถ่ายเทค่ะ
และสุดท้ายนะครับ คนที่จะได้รับประโยชน์มากที่สุดก็คือ พ่อค้าแม่ค้า นิสิตแล้วก็อาจารย์ครับผมขอบคุณครับ